ยายกลับมาแล้ว โอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย ดูมันกัด โอ้ยดูมันกัดดูมันแทะ อุยาเบาหวานยายนะถังเอาขึ้นไปเอาได้ไงอยู่บนหัวเตียงนู่น มันไปไหนมันไปไหนหามสิถัง อีหน้าหมานี่ เอ็งเป็นเบาหวานเหรอฮะ ฮะ เอายาเบาหวานยายมาเนี่ย โอ้ มันน่าไหมเนี่ยไปซื้อของแป๊บเดียวเนี่ย สนุกเต็มที่ดูของเล่นโอ้โหปานมีลูกสักห้าคน เต็มคาราเบลเลยเหรอลูกเหรอ ไม่เลียวสิป๊าบป๊าบป๊าบไม่เลียวสิลูก อืมมาอยากกินยาเบาหวานเหรอ เหรอ อืมจะกินยาเบาหวาน ได้กินไปบ้างเปล่าวะเนี่ย ฮะ